พี่น้อง กระเป๋าใบนี้ผมคิดว่ามันหายคือมันหลายบ้านแล้วก็ไม่รู้ช่วงย้ายบ้าน ช่วงย้ายบ้านก็ไม่รู้ว่าใครย้ายคือมันช่วยกันหลายคนแล้วย้ายไม่รู้ไปวางไว้ไหนไว้ไหนไว้ไหน กระเป๋าผมใบนี้คือ ผมตามหาแล้วผมไปพออยู่ใส่หูบ่ อยู่ห้องใต้บันได เขาไม่อยากโทษไผดอกแต่ว่า แต่ว่าแบบคือมันก็ อันนั้นยี่หลีเลยแบบ ก็ ใบนี่ เจ็ดหมื่นกว่าบาทแบบนี้เอ้ยเก้าหมื่นหรือเท่าไหร่ไม่รู้ คือของถิ่มนี่แม่อยู่แล้วทีนี้อยู่ใน ถุง ประเด็นคืออยู่ในถุงดำ มองมันเป็นตะไน ผมจำบ่ผิดนะสิประมาณเก้าหมื่นกว่าบาทใบนี้แล้วผมหาหาหา ผมบอกบบอกให้แอนฟังยันเขาจม คือประเด็นนั่นคือมันก็ช่วงย้ายบ้านนี่แหละ ช่วงย้ายบ้านนี่แหละที่มันของมัน มันไม่ได้หายไม่มีใครเอาไปหรอกแต่ว่ามันหลงหมองไวไหมพี่น้องมันบายกันหลายคน ทำไมกดลิงก์ไม่ขึ้นขึ้นอยู่นะครับ อยู่ในถุงดำ อยู่ในถุงดำแล้ว อยู่ในถุงดำแล้วก็อยู่ในห้องใต้บันไดแหมพี่น้อง ก็ ไป เห็นแล้วก็โอ้ยแบบ หัวใจหักว่าปะนึง คิดว่าถ้าเกิดว่าแบบเขาบ่ได้มาลือมาอีหยังเบิ่งเลยนี่มันสิ มันก็สิอยู่ในนี่แบบไปตลอดจังซี่เนาะ น่าสิลำได้หลายฉากแล้ว มันไม่หายหรอกค่ะเพียงแค่เราลืมไว้ไม่ลืมคือของ ราคาแพงขนาดนี้น้องผมไม่ลืมหรอกแต่มันช่วงนั้นมันชุลมุนช่วงย้ายบ้านนี่แหละมันช่วยกันหลายคน หลายรอบแต่ละรอบก็ไม่รู้ว่าใครเอาของไว้ไหนตรงไหน เราคนกับบรูได้ว่ากระเป๋าแพงบ่แพงของที่มันมีราคาไม่มีราคาเขาไม่รู้นะ